มีเรื่องหนึ่งที่แปลกมากสำหรับลูก ลูกไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดี นอกจากจะเรียกว่าบุญค่ะ คือ ทุกครั้งที่ลูกทำบุญ นี่ ลูกจะถูกลอตโต้เป็นประจำทุกงวด เพื่อนๆตอนหลังก็ขอซื้อตาม
เออ
ลูกก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็แล้วแต่เขา แต่ขอให้เขารวยโตๆหน่อย ลูกถูกทุกงวด แต่เพื่อนไม่มีใครถูกเลย ถ้า ลูกไม่ได้เป็นคนซื้อให้ ลูกเป็นคนรู้สึกว่ายิ่งลูกทำบุญลูกก็ยิ่งได้เหมือนบุญออกดอกออกผลอยู่ตลอดเวลาที่ลูกทำเลยค่ะ ถูกต้องมากเลยจ้ะ ลูกทำบุญใดมาจึงถูกลอตโต้เป็นประจำทั้งๆที่ไม่เคยอธิษฐานขอให้ถูกเลย
อืม
และการที่ลูกทำบุญไปแล้ว มีเงินกลับมาอีกเหมือนมาแทนปัจจัยที่ลูกได้ทำบุญไป ลูกสงสัย ว่าลูกจะได้บุญไหมคะ
เออ
คือเธอสงสัยเธอทำบุญไปแล้วปัจจัยก็มาอีก
อืม
ลูกกลัวว่าถ้าเอาเงินที่ถูกลอตโต้ไปทำบุญจะไม่ได้บุญ ลูกจึงเอาส่วนที่ถูกลอตโต้เก็บไว้ช่วยการกุศลอื่นๆแทน แล้วส่วนที่ลูกทำงานด้วยความยากลำบากมาทำบุญ
เออ
จะถูกไหมคะแล้วก็จะได้บุญอย่างไรคะ เธอเข้าใจถามนะ สมกับได้ที่1 ถึง 3นี่แหละ
ครับ
จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า ตัวลูกถูกลอตโต้เป็นประจำทั้งๆที่เวลาทำบุญก็ไม่ได้อธิษฐานขอให้ถูกเลยนั่นน่ะ เพราะลูกมีบุญถวายสลากภัตบ่อยๆในอดีตมาส่งผลจ้า การที่ลูกทำบุญไปแล้วก็มีปัจจัยกลับคืนมาในภายหลังนั้น ลูกก็ได้บุญจ้า ได้บุญทุกครั้งแล้วได้ปัจจัยกลับคืนมาด้วย แม้จะเป็นเงินที่ได้จากการถูกลอตโต้ ก็ยังได้บุญ แต่ก็อย่าไปซื้ออย่างงมงายลุ่มหลง จะได้ไม่ต้องตกอยู่ในวงจรนี้จ้า การที่ลูกเอาเงินถูกลอตโต้ไปทำบุญอย่างอื่นแล้วเอาปัจจัยที่หามาได้จากความยากลำบากมาทำบุญนั้น ลูกก็ได้บุญจ้า เพราะลูกได้ตัดใจจากความตระหนี่และหวงแหนในทรัพย์แล้ว อีกทั้งลูกก็มีความปิติใจที่ลูกได้ทำบุญด้วยจ้า
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย